สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผมมาถึงบ้านแล้วนะครับฟ้าวบางอย่างคักนากะโบราณดอกเดี๋ยวสิฟ้าวไปยามหนูนะครับมันสิเน่ากันแล้ว อืมมั่นใจขนาดเลยแล้วมันสิเน่ามันสิกินบ่แซ่บครับพี่น้อง ฟ้าวไปยามคันมันได้หลายก็จะไปขายตลาดพุ่นละครับผมโอ้ย ยังบ่ทันล้างหน้าครับกันแดดไปนำเพราะว่าแดดค่อนข้างสิแห้งเติบอยู่นะครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปยามหนูสู่ครับ ทางบ้านน้องคู่เบิ่งแน่พ่อเอก เราคือสิทักแท้ผมก็คือกันละวะบ่ได้ย้านดอก ภาษา อันห่างหนูมันทินไผทินมัน นะครับ ไปพี่น้องไปยามหนูกันครับผม ไปครับพี่น้อง ไปยามหนูกันครับผมทั้งผุนมีบักโด ผมกับมีนี่คือกันนี่ โดเจอมาอะไรซะหน่อยไปไปมาหาหนูเฮา ยามหนู นะครับขั้นใส่ไว้มือขึ้น โอ้อากาศดีเด้อพี่น้องลมว่อยๆเจ้าของนาคน ครับเจ้าของนาคน <laughs> โอ้หนูอยู่ทางร้อยเอ็ดบัก โอ้ยบักหลายเลยพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวงานทางผมเดี๋ยวผมจะไปใส่แต่ว่า ขั้นขี่รถไปทางนี่พ่อมองพ่อหญ้ามันกับบ่อึดดอกเนาะ มองมันสิ มีหนู เพราะว่ายามนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าทางนี้มันบ่ค่อย มีกล้วยมีหยัง ไปมา ไปก่อนเลยโดกระโดถอนเจอมาไล่มึงดู ก็จะขุดกับปูต้น ห้วยครับ มันมีอยู่ติดกับปู ขุดกับปูหรือขุดหยังคือขุดสั้นแต่อุ้ยปู ขุดกับปูยังมันขุดฝังหลักหัวเอาหลด โอ้ยมันหูเล็กกว่านั่นติโอ้สั้นกี่ดี กลัวยังไงกัน โอ้ขุดกับปู เอามันอยู่แต่ในห่มติกับปู โอ้มันก็หูจักหอนแดดที่กัน หาขุดอยู่แต่มองเศร้าห่มได้ แม่งอันนี้หลายหลายเลยพี่น้องในเงา อยู่ข้างเงากระที่นลงสิ แม่งอ่าแม่งเงาไหม มกนี่มันมันแสบแสบคักเลย มันเขาวันเป็นยานั่นด้วยยานี่ก็ ยาบักคือดือคือดาบักจก นี่ น้ำหูน้ำสวกเงานี่ละแม่งเงายามมื้อคืนออกมา มันจะออกมา โผล่หัว ยังเวียนบ่เห็นมันดอก มกใส่ปีกกล้วยมก ใส่ไข่มันโอ้แสบนี่นี่หูไม่เงาไว้ได้ครับนี่ เอ้ามีหอยหนูปะ เอ้าก็มีหอยหนูอยู่เลยล่ะ หนูหน่อยวะ ปะอยากหนูต่อเขา พี่แม่นเบิดตัวนี้ เจ้าขุดไอ้ กระปู ลมไปจะเลียนวาวดีแต่ นะครับยามหนู มาหอดแดดแล้วครับสายเติบ โอ้ยมาแรงมาแรงหอดเลย สูบในกล่อง มันอยาก มันจะเป็นแผ่วกับดักหนูไว้ลมลมลมครับ ลมเปิดเปิด อืม ครับพี่หมอต้น ห้อยมัน เก็บ อันนี้เขาอยู่ขึ้นมามันคนกลางซิม มืดไว้ครับ แสงมันมืดไว้ อันนี้ก็ห้อยมันอยู่เด่น ห้อยหนูหน่อยวะ นี่ไหม อยู่บ่เนี่ย มันน่าจะอยู่เข้าไปกินแล้วมั้งเพราะว่า ถ้ามันอยู่มันกัดหญ้าออกไปแล้วครับ มันบ่ค่อยออกเปรียวนี่มั้งอันนี้มันยังมีหญ้าอยู่ อะไรอะไร มันยังมีหญ้าอยู่หอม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  เดี๋ยวเดี๋ยวพิสูจน์พิสูจน์เออไอ้ว่าไงหลัง โว้ยบ่อยู่ดอก เข้าไปกินแล้วมันมีไง มีไงแมงมุม แล้วก็มีหญ้ามันบ่กัดออกครับ หูใหญ่ก็จริงแต่ว่า ไม่น่าอยู่แล้ว ไม่น่าวิ่งแล้ว อันนี้บวง เขาเจ้าใส่บ่วงโอ้อันนี้ก็บ่อยู่แล้วล่ะมันบ่มีห้อยขวดห้อยเขาเอาไปกินแล้ว มันบ่กินก็ย้ายถิ่นย้ายฐาน ใช่ล่ะหลังต้อง เนาะใส่ไว้ เฮ้ยหลังแหลกใส่อยู่หม่องไหนอ้าวพี่น้องเอ้ย จำบ่ได้เด้อบัดนี้ว่านั่นดิเอ้า ดินดินอยู่ นี่มาไหนดินแล้ว โปโตโปโตถือกล่องกันเลยถือกล่องกันเลยลูก โอ้ดิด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  โอ้มัน โอ้ยตีแล้วตีแล้ว โอ้ยยังนี่โอ้ยยังนี่ โอ้ยตกใจเลย ตกใจเลยหนูมันนี่โอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนอะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ย หนูยังปวดปวดอ่ะ โอ้ยได้แล้วได้แล้วหนูใหญ่หนูใหญ่ มาเลย เอ็นมัน มาเลย โอ้ย โอ้ยไงหนูฝรั่ง หนูฝรั่งหนูฝรั่งหนูยุโรปหนูยุโรป อะไรวะไอ้กินเบิร์ดมาดิ มามา มามาดิ โอ้ย ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว กินเบิร์ดมาดิ ไงวะมาดิ ไงหนูไงแฮะ โอ้ยไงแฮะ ไปพี่น้อง ในหนูยุโรปเอา เอกหนองคูเห็นบ่นี่เห็นฝีมือบ่ หนูฝรั่ง หนูจากยุโรปครับ นี่หนูฝรั่ง จื้อบ่ป่ะนี่เห็นจะได้สิกินเบิดป่ะนี่
ปล่อยหนูเถอะค่ะ
นั่นเห็นบ่มันเบาได้พร้อม แต่ว่าเล่าวะหนูฝรั่งมายังเบาเล่าวะ
ปล่อยหนูเถอะค่ะ
โอ้ยเอานี่นี่นี่บักลังคุ้ย โอ้ย เมื่อยเด้ ติดกับดักหนูกูเล่นเสีย โอ้ย โอ้ยเอาพี่น้องจบคลิปซ้ำนี่แหละครับคลิปนี้ ไปหดหนูฝรั่ง เจอกันเอกหนองคูเห็นบ่ ธรรมดาที่ไหนเหรอ รู้จักบ่าวเอกน้อยไปซะแล้วเย้ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม